วันนี้พวกผมเป็นนักศึกษาจากหลายสถาบันนะฮะ จากหลากหลายสถาบันและพวกเรารวมทั้งสิ้น28 กลุ่ม ในนามของสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย รวมทั้งองค์กรเครือข่ายอีกกว่า 27 กลุ่ม วันนี้เราขอออกมาพูดเพื่อพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ซึ่งผมคิดว่าในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่และที่ไม่ได้รับฟังและที่สำคัญที่สุดพี่น้องประชาชนที่เขากำลังต้องตากแดดตากฝน ต่อแถวอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์ซึ่งอยู่ห่างจากพวกเราเพียงไม่กี่เมตรเนี่ยนะฮะ วันนี้เรานักศึกษาเราขอเป็นกระบอกเสียงพูดให้แก่พี่น้องประชาชนเหล่านั้น ก็ต่อไปวันนี้เราได้เตรียมข้อเรียกร้องแถลงการ มาอ่านที่หน้ากระทรวงการคลังเรามาอ่านถึงหน้ากระทรวงการคลังแล้วเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังจะรับฟังและรับข้อเสนอตรงนี้นะฮะ ข้อเสนอของเรา ข้อเสนอของเราเนี่ย เป็นข้อเสนอว่าด้วยเรื่องของการอยากให้รัฐบาลแจกเงินช่วยเหลือเยียวยาประชาชนแบบถ้วนหน้า ตอนนี้รัฐบาลเราใช้วิธีการ แจกเงินเยียวยาให้แก่ประชาชนก็จริง แต่เป็นการแจกเงินเยียวยาแบบเลือกแจกเฉพาะคนที่ต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า mean test ซึ่งผลคืออะไรฮะหนึ่งฮะ ตอนนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์พิเศษ เป็นสถานการณ์ที่คนที่จนอยู่แล้วจนลงไปอีกแม้กระทั่งคนที่พอจะมีกินอยู่บ้างเป็นชนชั้นกลาง การที่เขาเป็นชนชั้นกลางในวันนี้เจอวิกฤตโควิดเข้าไปไม่ได้แปลว่าเขาจะยังเป็นชนชั้นกลางได้ในวันพรุ่งนี้เขาอาจจะจนลง หรือเราอาจจะจนกันหมดทั้งประเทศสถานการณ์ตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนเดือดร้อนฮะ ไม่มีใครไม่เดือดร้อนก็ต้องทุกคนจ่ายภาษีทั้งหมด ดังนั้นผมคิดว่าในเมื่อเราทุกคนจ่ายภาษีทั้งหมดเป็นเจ้าของประเทศทั้งหมด เราก็ควรจะรับการเยียวยาจากประชาชนทั้งหมด แถลงการสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย และเครือข่ายนักเรียนนิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาและองค์กรต่างๆจำนวน 27 กลุ่ม ขอเรียกร้องให้รัฐบาล แจกเงินช่วยเหลือประชาชนทั่วหน้า เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างรุนแรงของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโควิด -19 ได้ขยายเป็นวงกว้างทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมจนทำให้ประชาชนทุกคนต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างทั่วหน้า ดังจะเห็นได้ว่าแม้จำนวนผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสจะลดลง แต่จำนวนผู้เสียชีวิตจากความอดอยาก และสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำที่เกิดจากสถานการณ์การแพร่ระบาดกลับสูงขึ้นมาโดยตลอด เมื่อตลอด1 เดือนที่ผ่านมา ภาครัฐจะมีมาตรการแจกเงินเยียวยาช่วยเหลือให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ดังกล่าวเป็นจำนวนเงินคนละ 5,000 บาทก็ดี แต่ด้วยระยะเวลาที่เร่งด่วนประกอบกับการบริหารจัดการที่ผิดพลาดของรัฐบาล เป็นผลให้การดำเนินนโยบายดังกล่าวเป็นไปด้วยความล่าช้า ผิดพลาด ไร้ประสิทธิภาพ และไม่ทั่วถึง ในวิกฤตการณ์เช่นนี้ รัฐบาลควรตระหนักเป็นอย่างยิ่ง ว่าประชาชนทุกคนต่างได้รับความเดือดร้อนอย่างทั่วหน้า ประชาชนทุกคนจึงมีสิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเท่าเทียมกัน อีกทั้งยังปรากฏเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า แนวทางการแจกเงินเยียวยาของรัฐบาล ส่งผลให้มีผู้คนที่มีความเดือดร้อนจำนวนมาก ยังไม่ผ่านการพิสูจน์สิทธิ์จนต้องตกหล่นหรือไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างทันท่วงที สหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย และเครือข่ายนักเรียนนิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาและองค์กรต่างๆจำนวน 27 องค์กรทั่วประเทศ จึงขอเรียกร้อง ให้รัฐบาล ทบทวน มาตรการแจกเงินช่วยเหลือที่กำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบัน และขอเรียกร้อง ให้รัฐบาลพิจารณาแจกเงินเยียวยาให้ประชาชนชาวไทยที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปอย่างเท่าเทียมกันทุกคน เป็นจำนวนคนละ 3,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน เป็นอย่างต่ำ เพื่อไม่ให้มีประชาชนคนใดต้องตกหล่นจากความผิดพลาดและความล่าช้าของระบบการพิสูจน์สิทธิ์ของรัฐอีก ทั้งนี้ โดยอ้างอิงจากสำนักทะเบียนกลาง กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ประเทศไทยมีประชากรที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเป็นจำนวนประมาณ 50.8 ล้านคน และคาดว่า มาตรการทั้งหมด จะใช้งบประมาณราว 457,200 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยเมื่อเทียบกับมูลค่า GDP ของประเทศ โดยรัฐบาลอาจพิจารณาตัดลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นของภาครัฐเพื่อการดังกล่าว 7 พฤษภาคม 2563 สหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยและเครือข่ายนิสิตนักเรียนนิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาและองค์กรต่างๆจำนวน 26 กลุ่ม